สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับกับ Magical Sextant ครับตอนนี้ Common อยู่ที่ 15/15 นะครับ Common เต็มเปลี่ยนะครับ Rare ยังไม่ได้ Epic ยังไม่มีนะครับแล้วก็ซีซั่นมี2นะครับจะเป็นนี่นะ CARILLONG นะครับ CARILLONG นะครับ แล้วก็เป็น rare นะครับ โอ้สวยงามขออนุญาตเคลียร์ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องบอกว่า นะครับ ช่วงที่ผ่านมานี่เป็นช่วงที่ ให้เราได้ผสมค่อนข้างยาวนานเลยนะครับสำหรับเกาะเมจิคอลนะครับ โอ้ยาโย เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องนิ้งหน่องออกไปก่อนนะครับ ระยะเวลาในการ นะครับผสมนะครับ อันนี้คือเท่าที่เก็บในโรงแรมได้นะเดี๋ยวผมนับก่อน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5ครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ครั้ง9ครั้ง10ครั้งนะครับอันนี้คือที่สามารถเก็บใน นะครับในโรงแรมได้นะครับนี่นะ สาเหตุที่มีน้อง นี้เยอะนะครับ น้องลอลิกนะครับลอลิกน้องหัวไม่โป้งนะครับ น้องหัวไม่โป้งนะครับ ที่มีเยอะนะครับเพราะ เราผสมตัวนี้นะครับ ลักษณะไข่เป็นไข่ออกสีแดงเป็นแดงเลือดหมูนะ มีตุ่มๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเป็นสีเหลืองนะครับคาดๆแล้วก็มีขนสีแดงแบบเข้มๆเลยนะอยู่ตรงกลางนะครับอัพไป สีจะเหมือนกับน้องโลลิกเมื่อกี้นี้นะครับสีคล้ายๆกันเลยนะCARILLONG นะครับ CARILLONG นะครับ เคเซนโดมูนนะครับ เป็น element นาฬิกาทรายนะเพิ่งเคยเห็นอันนี้เหมือนกันนะครับอ๋อตรงปลายกระทาเขาใช่ไหมอันนี้นะ CARILLONG นะครับ ก็เป็นซีซั่นที่1นะครับขาด rare นะ ได้มาไปที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ย นะครับ สำหรับน้อง CARILLONG อุ้ยมีเสียง นะครับ น้อง CARILLONG นี้จะใช้เป็นน้อง mushroom ครับ mushroom นะครับเนี่ยน้องเห็ดนะครับน้องแท่งเห็ดของเรานี่นะ ผสมกันเนี่ยแหละน้องโลนะครับน้องโลลิกอันนี้นะ นี่นะครับ ใช้เวลา1วัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช้เวลา1วันกว่าๆ1วัน3ชั่วโมงมั้ง ในการผสมไข่เสร็จนะครับแล้วก็ไปฟักเลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยจะได้เป็นเนี่ยน้องโลนะครับน้องหูแม่โป้งแล้วนี่เองนะ อุ้ยหน้าตาน่ารักอะอยากได้มานานแล้ว อันนี้เราสามารถนะครับ teleport ไปที่เกาะ season ได้ด้วยนะครับ เมื่อ monster level 15นะครับ แต่ผมก็เอาไว้นี่แหละ จนกว่าจะได้น้องที่2มาแล้วเราค่อยส่งไปนะครับ เฮ้ย ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ใช้ได้ใช้ได้ น้อง CARILLONG นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ CARILLONG นะครับจำนวนเบ็ดแค่1เองนะ แล้วก็ราคาขายอยู่ที่15คริสตัลม่วงนะครับ ถูกมากเลยนะ ราคาขายแต่กว่าจะผสมติดนี่ค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัว Market นะครับ ตั้งแต่เขาเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะโหลดนานมากเลยนะครับ เอ้า กดเข้าไปแล้วออกไม่เข้าเฉยเลย เห็นไหม ตัวนี้ตัวของ Market นะครับ น้องคาริว อ้าว ทำไมไม่มีอ่ะ มาดูนี้แล้วกัน เขาไม่มีบอกด้วยนะ ปกติเขาจะมีเขียนบอกนะครับว่า แต่อันนี้เขาใช้เป็นตัว season ผสมนะครับ ก็ต้องรอช่วง season แล้วเขาจะมีราคา ผมจำไม่ได้ น่าจะอยู่ประมาณ600กว่าๆนะ625ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมว่าจำอยู่ว่าอยู่ประมาณนั้นนะครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกับดูรูปร่างหน้าตาของน้อง CARILLONG กันนะครับ เขาใช้หางนะครับในการ กดตัวกระดิ่งที่ไม้เท้าที่ถืออยู่นะครับ ด้านบนเป็นนาฬิกาทรายนะครับ แล้วก็มีห้อยๆนะ เป็นแบบ ไม้เท้าทองเหลืองนะครับ แบบนั่งแบบตะปุกลุกเลยอะ่ะ แล้วก็หางค่อนข้างยาว แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ในการกดนะครับ ตัวของ นะครับ ตัวที่ห้อยๆนี่น่าจะเป็นแบบกระดิ่งนะ ให้มีเสียงนะครับ ตัวน้องนี่จะเป็นสีแดงเลยนะ สีแดงคล้ายๆกับก้อนหินเลยนะครับ นี่นะ ก้อนหินเนี่ย แล้วก็สีจะเหมือนกับตัวของน้องโลเลยนะครับ น้องโลลิกนะครับ น้อง CARILLONG นะครับ ตาสีเขียวนะ ตานะครับ คล้ายๆมังกรนะ แต่แบบหางยาวอะครับ น่าจะเป็นมังกรเด็กนะ เพราะนั่งแบบตะปุกลุกมากเลยนะครับ ด้านบนของลักษณะไข่นี้ก็จะเป็นช่วงเขากับทรงผมเขาเลยนะครับ เดี๋ยวต้องดูนะว่าเขาดีดกี่อันนะแล้วก็ดีดกี่ครั้งนะครับ จิ้มจิ้มกี่อันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24กดแค่ฝั่งซ้ายนะครับอันใหญ่ๆนะครับ24ครั้งนะครับ ฝั่งขวาที่ห้อยอยู่2อันนะอันเล็กๆนะไม่ได้กดเลยนะครับ เสียงก็จะเป็นติ้ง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  แล้วเสียงแบบแตกต่างกันนะครับ มาดิ โอ้ยาโยมาดิ น้อง CARILLONG นะครับ Magical Sanctum นะครับ โอ้โห มาดิ แหมปลุกพลังดีเหลือเกินนะครับก่อนนี้นะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster ใครยังไม่เคยติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยที่เกาะ Magical Sanctum นะครับน้องซีซั่นนะครับ CARILLONG กดกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยหางนะ ก็รับเสร็จเป็นที่เรียบโอ้ยยิ้มด้วยนะเขามีช่วงยิ้มด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ